เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาวศิลาวาปี สามะแอ ผู้เข้ารับการประเมินวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสาม เป็นครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านตะกอ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส จากการสำรวจและวิเคราะห์ผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ พบว่าสิ่งที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนคือ ผู้เรียนขาดทักษะการอ่านออกเสียง สะกดคำ การเขียน การพูด การสื่อสารโต้ตอบ และขาดเจตคติที่ดีในการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ เนื่องจากผู้เรียนรู้สึกว่าการเรียนภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่น่าเบื่อเมื่อไม่มีการกระตุ้นและแรงบันดาลใจ หนึ่งทำให้ผู้เรียนไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษและไม่อยากทบทวนและขาดการฝึกฝน และเมื่อผู้เรียนไม่อยากจะทบทวนหรือการฝึกฝนทำให้ภาษาอังกฤษยากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้เรียนไม่พัฒนาภาษาอังกฤษ จึงเป็นเหตุผลขัดขวางประสบผลสำเร็จในการในการเรียนภาษาอังกฤษของผู้เรียน สอง ภาษาเป็นสิ่งที่ยากเกินไป การเรียนการเรียนไวยากรณ์แกรมมาถือเป็นเรื่องที่ยากเกินไป เป็นการข้ามขั้นตอนของผู้เรียน โดยธรรมชาติผู้เรียนจะเรียนรู้จากการฟังและเข้าใจแล้วจะพูดเลียนแบบตาม จากนั้นการเรียนการอ่านเขียนลำดับต่อไป สาม ผู้เรียนไม่มีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษเลย เนื่องจาก เนื่องจากใช้ภาษาภาษาไทยและภาษาถิ่นในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ผู้เรียนไม่ได้สัมผัสถึงภาษาอังกฤษเลย ด้วยเหตุนี้เองทำให้การเรียนการสอนภาษาอังกฤษกลับยากยิ่งขึ้น จากปัญหาทำให้มองว่าควรที่จะเอาจุดนี้นำมาพัฒนาผู้เรียนและนักเรียนที่ดิฉันเลือกมาเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ดิฉันได้ศึกษาและวิเคราะห์การจัดการเรียนการสอนของดิฉันเอาที่ผ่านมาเพื่อในการปรับเปลี่ยนและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและว่าการหาเทคนิคการสอน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ โดยหาความรู้จากกิจกรรม พี ไอ ซี การอบรมพัฒนาตนเอง รวมถึงการเรียนรู้หาสิ่งต่างๆ จึงได้พบเทคนิคการสอนที่น่าสนใจ คือออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตามรูปแบบ ห้า เอฟ Step Model ก็คือ หนึ่ง Feel Free เป็นการสร้างความพร้อมให้ผู้เรียนพร้อมที่จะรับความรู้ใหม่ๆ ในขั้นนี้เป็นการจะในขั้นนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนด้วยกิจกรรมต่างๆ ซึ่งดิฉันได้พิจารณาเกมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดอยากอยากรู้อยากเรียน จึงจึงเข้ากระบวนการเรียนการเรียนการสอนตามแบบ Active Learning สอง Fun เป็นกิจกรรมเชิงรุกตามแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการที่หลากหลายให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้โดยดิฉันใช้เกม Mini Whiteboard Touch Vocabulary เกมบ้านสัตว์เมื่อเมื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างสนุกอย่างสนุกสนานและเพลิดเพลิน สาม Flexible มีความยืดหยุ่นตามบริบทตามสถานการณ์และความถนัดของผู้เรียน โดยครูกระตุ้นให้ผู้เรียนกล้าคิดกล้าแสดงออก ส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดเป็น วิเคราะห์ได้ โดยครูนำเสนอคำถามและเกม สี่ Friendly มีการวัดและประเมินผลทางการศึกษาแบบกัลยาณมิตร นำมาสู่การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล อีกทั้งยังเสริมแรงทางเชิงบวกให้กับผู้เรียน โดยใช้อิสระทางความคิดแก่ผู้เรียน ห้า Fulfill คือการสอนแบบซ่อมเสริมในในส่วนจุดอ่อน เสริมสร้างให้เป็นจุดแข็งให้กับผู้เรียน ให้อิสระทางให้ให้อิสระทางความคิดของผู้เรียน โดยใช้เน้นย้ำซ้ำทวน โดยให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง เพื่อให้เกิด long term memory สำหรับปัญหานักเรียนไม่สามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ การสะกดคำ การเขียนคำศัพท์ และจดจำคำศัพท์ได้นั้น ดิฉันจะดิฉันจะใช้การแก้ไขพัฒนาผู้เรียนโดยวิธีที่หลากหลาย ครูจัดการเรียนการสอนแบบกระบวนการมินิไวท์บอร์ด ทัชโวแคบูลารี เกม ใบ้คำศัพท์ ซึ่งเป็นกิจกรรมการการเรียนให้ผู้เรียนกระตุ้นให้ให้ผู้เรียนอยากรู้อยากเห็น ตื่นเต้น ท้าทาย และเป็นวิธีการเน้น ย้ำ ซ้ำ ทวนให้ผู้เรียน มีความมั่นใจในการในการคล่องแคล่ว ในการในการคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในการออกเสียงสะกดคำ การเขียนคำศัพท์ได้ถูกต้อง นอกจากนี้ผู้เรียนยังสามารถนำไปใช้ในการโต้ตอบในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย และในระหว่างการจัดการเรียนการสอน ดิฉันให้ผู้เรียนทำแบบฝึกหัดที่สอง แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน แบบฝึกหัดที่สอง และแบบฝึกหัดที่สาม พบว่า ผู้เรียนบางส่วนทำแบบฝึกหัดไม่แล้วเสร็จ ดิฉันจึงมอบหมายให้ผู้เรียนนำกลับทำเป็นการบ้านเพื่อให้ผู้เรียนศึกษาเพิ่มเติมจากสื่อและแหล่งเรียนรู้ต่างๆด้วยตนเอง และให้นักเรียนนำมาส่งในคาบถัดไปสำหรับการทำแบบทดสอบหลังเรียนมีอุปสรรคพบว่าผู้เรียนบางส่วนเนี่ยไม่ผ่านการประเมิน ดิฉันพัฒนากลุ่มนี้เพิ่มเติมด้วยมินิบุ๊กผู้เรียนนำสมุดเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพและให้ผู้เรียนนำมินิบุ๊กของตัวเองมาอ่านให้ครูฟัง จากนั้นครูจะให้ผู้เรียนกลุ่มนี้ทำแบบทดสอบแบบทดสอบหลังเรียนอีกครั้ง เพื่อประเมินความสามารถในการอ่านออกเสียง การเขียนสะกดคำ การจดจำคำศัพท์ พบเพราะว่าผลการพัฒนาการอ่านสะกดคำอ่านภาษาอังกฤษเรื่องฝึกโดยใช้แบบฝึกทักษะและมินิบุ๊กตามรูปแบบ ห้า เอฟ State Model ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ผ่านการประเมินร้อยละหนึ่งร้อย สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นจึงเป็นสภาพปัญหาและที่มาแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการการในการจัดการเรียนรู้ของดิฉัน นางสาวศิรวตีสามะเอ ผู้ขอรับการประเมินวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสาม ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ